ช่วงเล่าข่าวสนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลอง มโนราวัตถุดิบจากธรรมชาติเข้มแบบไทยสะใจในรสชาติ ยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง ชมรมเกษตรปลอดสารพิษ ในเครือ ที จี เอ Group
คนบ้านเดียวกันไม่น่าลวงกันให้ตรม สาวลำน้ำยมมาเจอคำคมหนุ่มลำน้ำน่าน ผู้จาแสนดีคบมาหลายปีสองสายทานแต่เรื่องสองเรานั้นกลายเป็นอ้อยชานหมดหวานผ่านเศร้า เพราะใจเปลี่ยนแปรจึงไม่ค่อยแคสายตา เจอกันทุกราต้องพบแววตาที่ไม่เหมือนเก่า ต้นรักลมผึ่ง ก้าวไปไม่ถึงดวงดาวเจ็บอายช้ำเหลือจะกล่าวกินข้าวขมคอทุกคำงานวัดท่าหลวงเคยได้เที่ยวควงทั่วเขตกราบหลวงพ่อเพชรส่งเมสเสจบอกรักชาวคำช้ำใจล้นเหลือมองภาพเรือน้อยใจต้อยต่ำหนุ่มลำน้ำน่านใจดำมาหลอกให้ช้ำสาวลำน้ำยม จังหวัดเดียวกันไม่น่าลวงกันเสียใจ อยากหนีให้ไกลเพราะสุดทำใจอยู่ไปรักลม ฝีพายบ้านฉันเขารับถ้วยกันคนชื่นชม แต่เรือรักใจฉันล้ม ติดลมไม่ถึง ปลายทา
มาถึงช่วงสุดท้ายกับรายการข่าวลูกทุ่งในช่วงคุยข่าวกันในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่ถือได้ว่าเธอมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับแล้วก็มีเจตนารมณ์ในการที่จะถ่ายทอดบทเพลงลูกทุ่งต้องเป็นแนวลูกทุ่งแท้ๆที่ไม่เคยแปลเปลี่ยนไปจากเจตนาของการร้องเพลงของเธอเลยแต่ว่าเรื่องของวาสนาสิครับเธอร้องเพลงมานานแต่ทำไมวันนี้เธอยังยังกลายเป็นนักร้องที่ยังไม่โด่งดังสักทีหนึ่ง
ค่ะงานเพลงของเธอนะคะเป็นที่ถูกอกถูกใจใครหลายคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงสัญญากับใจข้าวคำสุดท้ายนะคะแต่อย่างที่คุณท็อปบอกนะคะว่าเพลงของเธอมักจะถูกปาดหรือว่าถูกแย่งไปตลอดเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับสาวคนนี้กันค่ะต้อนรับคุณจอมขวัญ กัลยาเข้าสู่ข่าวลูกทุ่งค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่ท็
สวัส
ับ
อป
ดีค่ะจอมขวัญ
พี่น้อยสวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างนะคะก็เลยก็เป็นนักร้องที่ร้องเพลงดีเสียงด
อืม ค่ะ เสียงีดี
มีคุณภาพมีรางวีรางวัลการันตีมาด้วย
ค่ะ
นิสัยดีด้วย
ใช่แต่
ค่ะ
จังหวะชีวิตดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยลงตัวกับเรื่องของ
อ่า
ชื่อเสียงเท่าไหร่
ชื่อเสียงโด่งดังอะไรอย่างนั้น
อืมคิดยังไง
ก็ทำใจทำใจเราถือว่าเราทำสิ่งที่เรารัก
อือฮึ
อืม
เราไม่ได้คิดว่าเราจะมาเป็นนักร้องด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอ
ตอนเด็กๆหนูไม่เคยใฝ่
เอ้าแล้วตอนเด็กๆฝันอยากเป็นอะไรคะ
ไม่เคยใฝ่ฝัน ไม่รู้ว่าจะฝันอะไรประมาณใกล้ๆตัวมากกว่า
อืม
ไอ้เรื่องนักร้องนี่มันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆเหมือนว่าเราดูอยู่ในโทรทัศน์มันไม่เป็นเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปอยู่ในนั้นอะไรอย่างนั้น
อืม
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 แต่นะวันนี้เรามาอยู่ตรงนี้เราถือว่าโอ้ยมันกำไรเยอะแล้ว
อ๋อมันคือกำไรของ
เกินกว่าที่
เรามาเจอศิลปินที่เราเคยฟังทางวิทยุดูทาง
ชีวิต
อือฮึ
โทรทัศน์
ค่ะ
มันก็กำไรแล้ว
อืม
ถามว่ามันมีบางช่วงที่ท้อบ้างไหมแน่นอนมันต้องมีอยู่แล้วแต่มันก็จะคิดได้มันก็จะกลับมาอยู่ที่เก่าอุ้ยเราก็ดีกว่าเก่าต้องเยอะ
ค่ะ อืม อืม
จะไม่ค่อย คือมันก็มีท้อแต่ไม่ยอมถอยหรอกอารมณ์นั้น
อ่าสู้ตลอดนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่เขาบอกว่าเพลงของน้องหนิงเนี่ยโดนขโมยตลอดเลย
โดนแฮปโดนแฮป
โดนเออโดนปาดหน้าเค้กไปตลอดเลย
เหรอใส่ชาติที่แล้วเอาของเขาบ่อยนะ
เออ เอากันว่า
<laughs> ดูสิมุมของเธอก็ยังฮาๆนะคะ
เออ นะฮะโดยเฉพาะโดเรมีต้องบอกว่า
อ่า
ค่ะ
เป็นเพลงประวัติศาสตร์ของวงการนะ
ค่ะ
ที่ตอนนั้นเนี่ยร้องแล้วใส่เสียงแล้วเรียบร้อยเ
ใช่โอ้ยเสร็จ
อืม
ตรียมตัวจะออกแล้ว
แล้ว ค่ะก็ไปใส่สูสีคู่ขี้กันกับน้องเบนซ์เลย
อืม
อืม
นะคะแต่ว่าเขาชื่นชอบผลงานเพลงนี้แต่เราก็คิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเขาเชียร์ทางเรียกว่าทางละครอ่ะมันฟังทุกวันทุกวันแล้วอาจจะไม่ได้ดังเท่านั้นก็ได้ถ้าเกิดว่ามันเป็นเพลงของเรา
ค่ะ
อื
ค่ะ
มค่ะ
หนูก็เฉยๆนะคิดว่าตรงนี้มันก็อยู่ที่ช่วงจังหวะของเราด้วยแต่ว่าทางบริษัทก็ยังปลอบใจยังให้มารวมอยู่ในอัลบั้ม
อืม
อัลบั้มเดี่ยวของตัวเองอยู่ด้วยก็คืออัลบั้มเกิดเป็นส้มตำ
อ๋อ
อื ม
แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นเพลงเชียร์นะ
จ้ะใช่
อ่านะครับแล้วก็มีสัญญากับใจอีกเพลงหนึ่งแต่เพลงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเพลงที่เป็นลายเซ็นของคุณจอมขวัญเหมือนกันแต่
ใช่ใช่
ค่ะ
ว่าคุณรัชนกศรีเลอพันธ์ก็นำมาร้อง
ค่ะ
ก็ไพเราะเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
ก็จะเป็นอีกแบบอีกสไตล์รู้สึกน้องหนุ่ยคุณหนุ่ยออกแนวสตริงหน่อยเขาก็เอาไปร้อง
อืม
เออ
ก็แล้วแต่ว่าแฟนคนของใครจะชื่นชอบแบบไหนอะไรเงี้ย
อืม
อืม
บางทีเราไปเจอแฟนเพลงเอออ่ะแล้วบางคนก็จะชอบของจอมขวัญเขาก็จะให้กำลังใจเรา
ค่ะ อ่า
อืม
ตรงนั้นเราก็ดีใจแล้วนะคะ
ครับอืมมีคนก็บอกว่าที่เหตุที่อ่าเพลงของคุณจอมขวัญหรือว่าตัวคุณจอมขวัญ ไม่ดังเปรี้ยงปร้างเนี่ยเพราะว่าร้องดีเกิน
ค่ะ
ฮะ
<laughs> นี่นะ
มีร้องดีเกินด้วยเหรอคุณท็อป
ร้องดีเกินเอาก็ร้องตามยาก
เออเออเออ
ร้องตามยากเสียงสูง
ค่ะ เนาะ
นักร้องประกวดจะร้องขึ้นมันไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่มีคนเอาเพลงคุณไปร้องจริงป่ะ
อืม
มันอาจจะมีส่วนนะหนูคิดว่าเพราะว่าบางทีอ่ะบางสิ่งบางอย่างมันไม่ต้องไปแต่งมันมากอ่ะ
อืม
อืม
มันแต่มันพอดีมันได้ความเดียงสามันมันพอดีของมันอ่ะบางทีมันไม่ต้องเยอะ
ค่ะ อ่า
แล้วอาจจะเยอะเกินไปตั้งใจเกินเหตุ
อืม อ๋อ
เออ
อ๋อ
ข้อเสียของจอมขวัญก็จะมีแบบเวลาข้องอัดก็จะประมาณว่าตั้งใจเกิน
อ๋อ
อ๋อ
ยอมรับอันนี้เพราะว่าเวลาเราก็จะเกรงเอาให้ดีเอาให้ดี
อ่า เอาให้ดีคือต้องเก็บให้หมด
เออ
<laughs> อะไรเงี้ยน่ะ
ต้องเก็บให้หมด
หมดทุก
มันดี
เออ
เม็ด
เกินไงมันเกรงเกินไปมันอาจจะ
เอ
อืม
อ
สไตล์นี้ก็ได้
อืมนะคะ
นะคะ
อ๋อ
มันก็เลยไม่เป็นความพอดีของหูคนฟัง
ค่ะ อืมนะแต่สาวคนนี้ร้องมาหลากหลายแนวเหมือนกันนะ
อ๋อ อ่า
เออนะคะมีอัลบั้มมาหลายๆแนวไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งเอยหรือว่าจะเป็นเออแนวยุคใหม่ก็มี
ค่ะ ยุคใหม่ อะไรไป
อืม
เหมือนกันอย่างเช่นพวกข้าวคำสุดท้ายอะไรพวกนั้นยุคนั้น
อ่าอ่า
อืม
ที่อยู่รถไฟดนตรี
ใช
นะคะ
่
อ่า
แล้วก็มีเอาเพลงผู้ชายมาร้องก็มีเหมือนกัน
เออ
อ่า
โอ
ใช่
้
ใช่ต้องบอกว่านี่เป็นนักร้องหญิงคนเดียวที่สร้างประวัติศาสตร์เอ่อประวัติศาสตร์ของวงการก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นนักร้องหญิงที่ร้องเพลงมนต์รักลูกทุ่ง
อ่าใช่
อย่างเป็นจริงเป็นจังและออกเป็นอัลบั้มด้วยเออชมทุ่งด้วย
ชมทุ่งด้วย เฮ
ชมทุ่งมัน
เฮฮาฮา
เออ
ยกล่องมาลัยน้ำใจ
เออ
เออใช่
แล้วก็พระรถเมรี
ค่ะ
อืม
เออ
อ่าแต่ว่าเอาของพี่แอลยอดรักมาเลย
นะครับ
แนวทำขวัญนาคนี่ก็มีนะ
นะคะ
นี่หลากหลายจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
เวลาเอาเพลงของผู้ชายมาร้องถ่ายทอดเป็นอารมณ์หญิงเนี่ย
ค่ะ
มันยากง่ายยังไงบ้าง
ณตอนที่เขาอัดยอมรับเลยว่า เอาเอาความรู้สึกของตัวเองที่เราเคยได้ยินน่ะ
อืม
เรามีความรู้สึกยังไงตอนที่เราได้ยินพ่อชายเมืองสิงห์ร้อง
อืม
ดนตรีมาอย่างนี้อย่างนี้เราก็แล้วก็ครูก็คอยบอกเอ้ยตรงนี้ยืดหน่อยอ่าแคบหน่อยอะไรเงี้ย
เออ อ่ะ
เอาความมันเป็นหลักเอาความสนุกของเราเป็นหลัก
อืม
อืม
เพราะว่าอารมณ์นะเขาถ่ายทอดไว้ตั้งแต่ตอนครูเพลงแล้วนะคะอย่างอย่างพี่ท็อปเคยได้ยินมาฉันเข้าใจอารมณ์ตรงนั้นแล้วแหละ
อืม
เออ
แต่ตอนนี้เฮ้ยนักร้องหญิงเอามาร้องเออลองฟังสิมัน
เออ
อืม
จะสไตล์อย่างเงี้ยก็ลองฟังแบบเขาก็จะชอบไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ได้รับเสียงตอบรับกระแสวิพากษ์วิจารณ์กับงานเหล่านี้ยังไงบ้างครับ
อืม
ถือว่าได้รับการต้อนรับดีนะตอนที่ออกอัลบั้มมนรักลูกทุ่งชุดนั้นเหมือนว่าลงทุนทำเองด้วยเพราะออกมาจากบริษัทรถไฟดนตรี
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เลยออกมาลองทำเองก็ใช้ชื่ออัลบั้มว่ามนรักลูกทุ่ง
อืม
ก็จะมีบทเพลงเหล่านี้แหละ
ค่ะ
อืม
ถือว่าได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
หลักๆก็เป็นของอาชาย อ่า
พี่ๆสื่อมวลชนก็ช่วยเพราะถือว่าจอมขวัญออกอัลบั้มเองด้วยอะไรตรงนี้ก็ถือว่า
อ่า
ภูมิใจถือว่าได้เยอะกว่าที่ตั้งไว้
อืม
อืมนะครับ
นะคะพูดถึงเพลงที่อยู่ในอัลบั้มมรดกลูกทุ่งไทยของชมรมคนรักลูกทุ่ง
ครับ
ที่น้องหนิงไปร้องนั่นก็ได้รับกระแสการตอบรับที่ดีเลยนะ
ดี
ปากร้าย
ขอ
ดี
ใจดีใช่ไหม
เออแล้วก็ขอลืมคน
ค่ะ
อ่า
ลวง
โอ้มีคนถามถามหาเยอะถามหา
เออ ค่ะ
อ่า
เยอะใช่ค่ะก็
อืม
ก็ดีใจถือว่าเพราะตรงนั้นเป็นเพลงใหม่ด้วยของอาจารย์ธนัญชัยศรีเหรานะคะแต่ว่าก็ได้พี่ๆคอยคุมเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
คะก็ ก็ก็ดีใจเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าฟังมาจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
นะคะก็ดีใจที่ทุกคนตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
อืม อืมค่ะวันนี้สารภาพของตัวเอง
อืม
ค่ะ
เป็นศิลปินอิสระไหมครับหรือว่ามีสังกัดแล้วยังไงบ้าง
อิสระค่ะอิสระค่ะ
เป็นอิสระนะคะแล้วไม่คิดว่าจะไปเข้าค่ายอะไรยังไงแล้วเหรอ
อืม
คิดไหมไม่คิดแล้วอ่ะมันเลยจุดนั้นมาเยอะเราก็เข้าค่ายนู้นค่ายนี้มาบ่อยนอกจากว่าจะเป็นการร่วมงานมาตกลงว่าเออจะเอาไปเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
เราทำออกมาอันนี้ก็จะไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าถามว่าจะให้ไปนั่งเข้าค่ายเหมือนเราเป็นเด็กอะไรแล้วก็ฟังผู้ใหญ่เราไม่ใช่ว่าไม่อยากฟังนะแต่ว่าเราเลยจุดนั้นมาเยอะแล้วเราก็อิสระมันก็สบายดีมีมั่งไม่มีบ้างสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่
อ่า อืม อืม
อืม
กดดัน
ถ้างั้นต้องอัปเดตงานใหม่ล่าสุดนิดนึงนะตอนนี้เห็นได้ข่าวว่าเป็นการรวมเพลงเพราะๆของน้องหนิงนี่ใช่
เออ
ค่ะ
ไหม
ค่อยๆทำมา
อ่า
ค่อยๆทำยังไงอะ
ความจริงแล้วนะหนูทำตั้งแต่ช่วงปีน้ำท่วม
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีน้ำท่วมเดี๋ยวต้องนับเลขกันเลยปีห้าสาม
ฮะ คุณคะ ห้าสี่
ใช่ไหมห้าสามห้าสี่
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่
เออห้าสี่
สี่
ห้าสี่
ก็นุ่นก็สองปีแล้วอะ
จนเขาฟื้นฟูกันหมดแล้วค่ะคุณคะ
อันนั้น
เออ
เพลงหวานอันนั้นก็เป็นเพลงหวานสองสไตล์
เออ เออ
ก็คัดเอามาบางเพลงที่ทุกคนแบบเพราะเราก็เปิดไปบ้างแล้วไงคะ
เออ ค่ะ
อืม
ก็
ลองกระแส
ลองเหมือนเอาไปลองกระแสเขาก็เออชอบเพลงนี้
เออ
หนุ่มลำน้ำยมสาวลำน้ำน่านอะไรอย่าง
น่าน
เออ
เงี้ย
เออ
นะคะก็เอาเพลงนั้นมาบ้างแล้วก็ตอนนี้ไปของานเพลงจากครูลพบุรีรัตน์นำกลับมาร้องใหม่เพลงข้าวคำสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เออ
เพราะว่าลิขสิทธิ์น่าจะอยู่กับของรถไฟดนตรีที่ว่า
ครับ
อ่าฮะ
จอมขวัญได้รางวัล
ค่ะ
อ่า
ก็อันนี้เราเอามาร้องใหม่ทำดนตรีใหม่
อืม อืม
แล้วก็เพื่อจะได้เป็นลิขสิทธิ์ของเราด้วยช่วงนี้มันลิขสิทธิ์มันแพร่หลายเนาะร้องเพลงอะไร
อืม
ใช่
ของใครเดี๋ยวต้องเสียค่าลิขสิทธิ์
ใช่ก็ต้องทำให้ถูกต้อง
อ่ะแล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ของเราร้องเองได้ไม่ต้องไปเสียให้ใครอะไร
อืม
อ่
อ๋อนี่ซื้อขาดมา
เงี้ย
าใช่
เลย
ก็ไม่ถึงกับขาด
อ๋อ
นะคะก็เป็น
ซื้อแล้วมาทำเป็นเวอร์ชั่นเราไง
เป็นเวอร์ชั่นของเราดนตรี
เวลาเราไปร้อง
อ๋อ
เรา
บนเวทีก็เป็นเวอร์ชันเรา
ค่ะไม่ขาดไม่ขาดก็
อ่า
อ่า
เพิ่งไปคุยกับครูมา
ครับ
อืม
ค่ะครู
อืม
นะคะแล้วนอกเหนือจากสองเพลงนี้แล้วมีเพลงไหนอีกคะ
รบมา ก็เผอิญเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาไปเจออาจารย์วสุห้าวหาร
อ๋
โอ้โห
อ่า
อ
ความจริงแล้วนะหนูตั้งใจว่าหนูจะทำเพลงมันๆสักเพลงสองเพลงแบบเอามาหยั่งกระแส
อ่ะ ค่ะ
อืม
ดันไปคุยพี่ไม้พี่ลมพรก็บอกว่านิ้งเนี่ยลองขอเพลงอาจารย์วสุไปมั่งสิ
อืม
เออก็ดีนะเพราะว่าไม่
เออไม่เคยร้องเลยเนาะ
เพราะตอนนี้ท่านออกมาจาก
เพราะไม่เคยได้ค่อย
ไม่เคยร้อง
แกรมมี่โกลด์
ได้เจอกับเขาเลยอะไร
เลยเออ
เออ
เงี้ยอ่ะอ่ะก็เลยตกลงอ่ะครูขอขอสักสองเพลงแล้วพอช่วงกลางปีที่ผ่านมาครูเขาก็ให้มา
ใช่
ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นเพลงลูกทุ่งยุคใหม่จะไปกับเขาแล้วเหรอ
ชื่อเพลงอะไรบ้างคะ
อื
ยุคใหม่จะออกยุคใหม่แล้วก็
ม
ค่ะ
วันเวลาไม่หมุนกลับ
นี
อะไรเงี้ยนะ
โอ้ชื่อดีเนอะเพลงนี้
่
ค่ะค่ะ
อืม
ก็เนาะเขา
นะ
วันเวลาไม่หมุนกลับนี่น่าเป็นเพลงช้าด้วยเหรอคะ
ก็ เพลงช้าแล้วก็อารมณ์ว่า ไม่อ่ามันมันเป็นอารมณ์เพิ่งสูญเสียความรักที่ว่ามีให้เขาอะ
อืม
อารมณ์ว่าฉันอยู่ได้แล้วคนเดียว
อืม
คือ
อืม
ในเมื่อคุณคุณไม่ซื่อสัตย์กับเราอะไรเงี้ยเราก็
อืม
เราเลิกกันดีกว่าอะไรเงี้ยมัน
เออ
อืม
มันก็ดีมันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
เออ
ค่ะ
ค่ะ
นะอยากฟัง
นะจะต้องรอถึงน้ำท่วมอีกทีไหมฮะกว่าจะออกชุดนี้
มันไม่ท่วม
ว่าจะได้
เอา
แล้ว
ฟังเมื่อไหร่คะจะได้ฟังเมื่อไหร่
ไม่ท่วมเลยนะ
เลยเลยเอาเพลงชุดนั้นมาบ้างก็เอามา
อ่า
ค่ะ
รวมๆอะไรที่ว่าฟังว่าโอเคโอเคแล้วก็เอามารวม
รวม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 
อันไหนที่แฟนๆชื่นชอบเออ
กับที่ทำใหม่ อีกห้าเพลงเนี่ยที่ว่าเนี่ยนะทำใหม่อีกห้าเพลง
ค่ะ
อืม
ทั้งหมดสิบหกบทเพลงด้วยกัน
โอ้โห
ฮะ นี่
ทำมาทีสิบหกเพลงเลย
ที่ได้ยิน ตั้งแต่ คุณท็อปตั้งแต่จัดรายการมาเคยได้ได้ยินไหมบั้มไหนที่แบบว่า
เอออัลบั้มอะไรเนี่ยสิบหกเพลง
เยอะขนาดเนี้ย
มันเพราะไปหมดอ่ะ
เอ้
เออ
อุ้ย
รักพี่เสียดายน้องเงี้
ย มันอยู่ตรงนี้แหละมันเพราะไปหมดได้
มัน
นี
คุณท็อปเอ่
เพราะไปหมด
อ
นะ
ก็เลยเอามารวมไปเลยสิบหกบทเพลงแล้วตั้งใจเลยว่าอัลบั้มชุดนี้ทั้งซีดีทั้ง
ค่ะ
วี ซี ดี เอามารวมอยู่ในแผ่นเดียวกันเลย
ค่ะ จูใจอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวแบบขายง่ายๆด้านหน้าเวทีเลยใช่
ฟังด้วยเห็นภาพด้วย
อืม
แพ็คคู่เลยอย่างนี้เลย
เป็นงานมีซีดีไหมมี วี ซี ดี ไหม
เออ
จบมีอยู่ในแผ่นเดียวกันปุ๊บนี่เลยหน้าเวที
เป็นกล่องพิเศษไปเลยแบบนี้
เออไข่เมื่อไหร่ละจ๊ะเออ
ค่ะเร็วๆนี้เพราะว่ามันอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ถ่าย เอ็ม วี
เอ
นะคะ
อ๋อรอ
องั้นอดใจรอช่วงนี้หยอดกระปุกไว้ก่อน
เอาใจละ
ใช่นะครับอ่าแล้ววัน
รับรองเบาหวานขึ้นแน่
ใช่ครับเอาละครับวันนี้ได้อัปเดตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตของเธอนักร้องสาวคนนี้นะครับที่มากด้วยความสามารถจริงๆครับคุณจอมขวัญ
เออ ค่ะ
กัลยาขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณพี่ท็อป
ขอบคุ
ับ
ค่ะพี่น้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ณค่ะจอมขวัญ
วันนี้หมดเวลาของรายการข่าวลูกทุ่งแล้วนะครับแล้วสักครู่หนึ่งนะครับก็กลับมาเรียกว่าติดตามนะครับเรื่องของการออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับต่อจากรายการของเราแล้วกลับมาติดตามรายการข่าวลูกทุ่งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับผ่านทางสถานีข่าว Spring News วันนี้ผมและก็เราทุกคนและทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ